ทดสอบดูนะครับ เนินพิศวงจากจุดเริ่มต้นตรงนี้เราจะหยุดรถนะครับ ข้างบนจะเป็นเนินเราจะเห็นว่าเป็นเนิน เราจอดรถแล้วนะครับ จอดรถแล้วนะครับตอนนี้เราจะปลดเกียร์ว่างปลดแล้วปลดเกียร์ว่างนะครับ รถจะค่อยๆไหลขึ้นเนินนะครับ ตรงนี้เป็นเนินพิศวงนะครับ เส้นทาง ตากแม่สอดนะครับ ตอนนี้รถเราจะ แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม อาจจะให้ดูว่า
นี่มันเป็นเนินนะครับไม่ใช่เป็นทาง
หันดูหน่อยสิคะตอน
ลงเขา
อือหือ
จะรถเราจะไหลขึ้นเนินไป ใครไม่เชื่อเชิญพิสูจน์ดูได้นะครับ เนินพิศวงนะครับ เส้นทางต่อตากแม่สอดนะครับ ตอนนี้เลยจุด เลยเส้นที่เขากำหนดไว้ยังรถยังไม่หยุดนะครับยังขึ้นเนินอยู่
เป็นอย่างนี้ตลอดเส้นทางก็ดีดีไม่เปลืองแก๊ส
ตอนนี้รถรู้สึก
ทำไมเร็วขึ้นอ่ะ
วิ่งจูดเลยครับ
เออ
วิ่งจูดเลยนี่
เฮ้ยทำไมอ่ะ เพราะตอนนี้ลงไง
เมื่อกี้ยังไม่ลง
เออ
โอเคนะครับ สวัสดี